นี่ตากล้องถ่ายรวยๆรวยๆนะ
อืม
สวยไหมตากล้อง
ได้
โฟกัสดีไหมเข้ากลางไหม
อืม เข้ากลางเลย
เจ๋งเป้งชัดเปียไหม
ชัดเปียก
ไป เราไปตีโชว์น้องๆกันเลยแบบไม้เดียวแล้วได้ปลาแล้วบังเอียดก็จะได้ตังค์ 1,000 บาทไปลุ้นกันทุกคน
Sorry ass DJ.
โยครับสวัสดีครับนี่อยู่ผมบังเอียดเซียนที แบดเกือบเข้าหน้ากล้องไป เองเปียกแล้วสิ วันนี้ น้องๆก็เห็นกันว่าบังเอียดหยิบชุดนี้มา มันเป็นชุดโรคทศกัณฐ์และคันยักษ์ทอง เพราะเหตุใดที่บังเอียดหยิบชุดนี้มา เพราะว่ารอบนี้เขาจัดกิจกรรมใหม่กันอีกแล้ว เขาบอกว่าให้ไปซื้อ ยักษ์เอ้ยไปแล้วนี่
กบยางเก้ครับ
กบยางแก้คันตัวใหญ่ มารีวิวถ่ายคลิปให้ได้ 5,000 ไลค์กับ 50,000 วิว แล้วก็ทักไปรับตังค์ 1,000 บาทได้เลยฉะนั้นบังเอียดไม่รอช้า FC บังเอียดก็สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วบังเอียดโทรก่อน โหลเอาเหยื่อกบยางแก้คันตัวใหญ่มา1ตัว มาเลย โอ้มาแล้วให้ตายเถอะเร็วมาก เราจะเช็คกันให้น้องๆเลย สั่งจริงส่งจริงต้องไม่บอก เอาลูกเด็กเก็บก่อน นี่ของเรามีพนักงานเพียบ ไม่มันยังเลย เก็บตังค์ไปเรียบร้อยแล้ว เอาตากล้องเข้ามาใกล้ๆ โอ้ให้ตายเถอะ เขาแถมอันนี้ด้วย เขาแถมกิ๊บเฮ้ยให้ตายเถอะไม่ธรรมดาเขาแถมนี่ด้วยไม่ใช่
ตังไหม ตังไหม
อ่างเป้า
นี่อ่างเปาด้วยทุกคนนี่ใครสั่งตัวนี้ก็จะได้กิ๊บมา1ตัวนี่ ให้ตายเถอะถูกไหมเงียบสั่งถูกไหม
ถูก
ถูกไหมทุกคน
ร้านอะไรอ่ะ
ก็มีตีเหมือน
ถูกมีเลย
ก็มีตี
เพราะว่าไอ้กบยางแก้คันตัวนี้
ออกแต่ว่าเขาไว้ใส่อย่างอันนึง
ขายดีเห็นเลยไหม ขนาดเท่าไหร่นะ
อ่านเลยข้างหลังกัน
อ๋อข้างหลังหน่อยก็จะบอก
ก็ไม่รู้
อ๋อก็ไม่รู้นะ
เรา คาดเดาเอง
กัดเดาเองนะโอเค
อันนั้นระวังใบหลิวหล่นนั่น
อ๋อใบหลิวต้องใส่เองกันเหรอ
ก็แถมมา
อ๋อเขาแถมถ้าใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าใส่ตีนเนี่ยไม่ต้องใส่ใบหลิวให้ปลามันไม่กิน
อ๋อโอเคเอาไป อ๋อ นี่บังเอียดจะใช้แบบไม่ใส่ใบหลิวเพราะว่า
ลังเก็บมากัน
มันอยู่ที่เรานะเราจะเลือกใช้ใบหลิวหรือไม่ใช้ก็ได้ถ้าเราใช้ใบหลิวเอาตีนออกใช่ไหม
ไอ้ ใช่ถ้าใช้ตีนเอาไม่ต้องใส่ใบหลิว
เอาอันนี้ไปด้วย โอเค เดี๋ยวบังเอียดขอประกอบสัก30 วัน มาดูกันว่านี่บังเอียดจะเอาแบบไม่ใช้ใบหลิวก่อนนะ เห็นเขาบอกว่าต้องได้ปลาในไม้เดียว ระดับบังเอียดเซียนทุกอย่างบังเอียดต้องได้อยู่แล้วใช่ไหมตากล้อง
ไม่ได้
ไม่รู้
ตึงไหม
ไม่ตึง
ไม่ตึงชิบหายแล้ว
<laughs>
โอเครับลูกพี่เก็บไปบังเอียดด้วย
เก็บในเป๋านะ
เราขอตีแบบไม่มีใบหลิวก่อน อ่ะตากล้องถ่ายสวยๆเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ต้องตีก่อนอย่าเข้าไปเดี๋ยวปลาวิ่งหมด
ไม้เดียวรู้เรื่องใช่ไหม
นี่ตากล้องถ่ายสวยๆ สวยๆนะ สวยไหมตากล้อง
ได้
โฟกัสดีได้ไหมเข้ากลางไหม
เข้ากลางเลย
เจ๋งเป้งชัดเปียไหม
ชัดเปีย
ไป เราไปตีโชว์น้องๆกันเลยแบบไม้เดียวแล้วได้ปลาแล้วบังเอกก็จะได้ตังค์ 1,000 บาทไปลุ้นกันทุกคน
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม้เดียวนะไม้เดียวนะ
ไม้เดียวเลยมาทางนี้มา
ลุ้นกันเลย
ทางนู้นดีกว่าตลาดนัดมีขาย
ลุ้นกันเลย
เรียบร้อยผม
ปลาซื้อมาแล้วยังปลา
ไม่ที่
ซื้อมาที่เหรอ เดี๋ยวมาเลยนะเนาะ
ไม่ต้องซื้อเลยตก
เด็กๆอย่าเข้ามาเด็กๆเห็นก็บอกว่าไม้เดียวผ่านอยู่
บังเอียดตัดต่อแล้วหรอวะ
ไม่มีเรา
อ๋อจริงเหรอ
เหลี่ยมนี้ไม่น่าพลาด ไม้เดียวนะทุกคน
เลยดูดูดูทุกคนดู ดูดูดู
โอ้โหน้ำหนักดี
ดูไม้เดียวเอาไม้เดียวไม้เดียวไหม
กระโดดตุ้มตุ้ม
ตุ้ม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  แป๊ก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 
ตัดใหม่ตัดใหม่ตัดใหม่
บ้าน ทำไมไม่ ล้มตบ
ลมตบไหม ไม้เดียวไม้เดียวไม้เดียว
มาดีนะตากล้อง
ไม้เดียว
ถ่ายกันเห็นไหม
ไม้เดียว
ตากล้องถ่ายกัน
ได้แล้วได้แล้ว
ฟางกันแล้วฟางกันแล้ว รวยมายอ
เลยช่อนท้องขาวเลยทุกคนตาเบ็ดคมมากให้ตายเถอะติดเนี่ย ใช่ใช่ปลาวิ่งหมดแบบนี้ ตากล้องอย่าลืมถ่ายซูมเมียด้วยนะ เอาไว้กันด้วย ตรงนี้เรารู้แล้วว่าไม่มีปลาเราอยู่เราถ่ายเราเชิญก่อน ปลาขึ้นจิบแล้วทุกคน
ไปนี่ฝั่ง
เราไม่ เราไปที่ฝั่งนู้นดีกว่าไปตากล้องมา ตรงนี้เราเจอ
ที่มันลายคิงได้เลย
วัยรุ่น
ที่มันลายคิงเลย
ตากล้องถ่าย ได้ปลาเปล่าเดี๋ยวเอาไหม ได้ปลาเปล่า แล้วเองใช้ยาอะไร ต้องแบบนี้ ตบอย่างแก้คันตัวใหญ่รับ 1,000 บาท 5,000 ไลค์ 50,000 วิวไป มาตากล้อง ไปทิ้งไงไว้ตรงนี้วะ มาจริงๆ เฮ้ย ตรงนี้เราก็ช่างเหลือเกิน ไม่หมด ไปตากล้อง มา เรามาเอามาช่วยน้องที
ไม้เดียวรู้เรื่องใช่ไหม
เดี๋ยวรู้เรื่อง ว่าเรายังไม่เปลี่ยนไม้ทีนะ
น่ะ
ตากล้องถ่ายไม่ดีเราไล่ออกเลยนะ ตามมาหลังตากล้อง ตามมาหลังดู
ไม้เดียวรู้เรื่องมาลุ้นกัน ผางเปรี้ยผางเปรี้ยผางโยงผางตึงยักหลังผิง
เราจะใช้เวลาในการเดินสัก30 วันนะตากล้องนะใช้เวลาในการเดินเยอะเอง
เนี่ยผมรู้แล้วเขาตักไม้เหรอ
ไปได้
มันได้ที่ตักไม้นะ
ไปอ่ะ
มันได้
ที่ไหนนะ
ที่ตักปลา
อ๋อ
ไม่ทันได้ตกทีไปได้6 นาทีเลย
จริงเหรอ เดี๋ยวผางเดียวก็ได้ปลาแล้วก็ปิดเลย บอกลูกเด็กๆมากกว่าเดี๋ยวปลาใช่ วิ่งตายเถอะจบรังพึ่ง
รังพึ่งจากนั้นบุย
เฮ้ยรังโต้ใช่ไหม
รังต้อเลยนั้น
ยาลังดาว จับเลยไหม
เอาเลย
อย่ามันยังไม่ทำผิด แต่ต้องเข้ามา
เอา
เดี๋ยวต้องใส่แว่นดูปลาชาดูก่อน
เป็นยังเจ๋ง
ตอนนี้มีปลาขึ้นอยู่85 ตัว ลูกเด็กเบรกไว้ก่อน ต้องมา ไอ้แค่ไหนดิ
เหมือนปลาขึ้น
อยู่นี่นะต้อง มา พร้อมไหมตากล้อง
ทีเดียวรับ 1,000 น้อง
ตากล้องพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไป
ทีเดียวรับ 1,000 มาดูกัน ทีเดียวรับ 1,000 ไหม
ตูม
ทีเดียวรับ 1,000 ไหม
ตูม ตูม ตูม
ทีเดียวรับ 1,000
ไอ้เต้นมันรู้บ้างไอ้เต้นดีไหม
ได้
ได้นะ ปลาได้ไหม
เงียบกริบทีเดียวรับ 1,000
หลายทีดิ
ทีเดียวรับ 1,000
ทีดิ
ได้เดี๋ยวไปง่ายเหรอ
มีปลา
มึงต้องไปลงตรงน้ำลงไปตรงในน้ำดู
ทีเดียวรับ 1,000 ไหม
ได้ไหม
แต่กรรมการได้ดิ
หรือมาบังเอียดได้นี่นะอย่า
แต่กรรมการได้ดิ
มัน
ยาก็ดี
ทีเดียวรับ 1,000 ทีเดียวไหม
ตกนั้นไม่ได้
ตูม
ทีเดียวไหม
ตูม แต่ว่าต้องเรียนรอบบ่อกันนะ
ทีเดียวไหม
หลายทีแล้วดิ
ต้องพี่ไม่เอาทีเดียวเหรอดิ
ฮะ ไปทีเดียว
ทีเดียวทีเดียวใช่ไหม
ฮะ
ทีเดียวหรือ10 กว่าทีนี่
โอ้แต่ว่าไอ้แค่นี้นะตากล้องนะ
มัน
แลนูมาน้ำมันฟรีมาเลยนะ
ร้อยดูตรงคลิปนี้ไม่ได้ลง
เรามองการไกลแล้วเราต้องเปลี่ยนบ่อไป
เปลี่ยนบอล
เปลี่ยนบ่ออะไรซ่าอะไรอยู่ล่ะ
ปิดแล้วนะ
ปิดก่อน